ไปมาหลายที่อะไรเงี้ยค่ะพอเราดูจากรีวิวดังหน้าอะไรเงี้ยเราก็เป็นบทเรียน
บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่การที่รีวิวแล้วความน่าเชื่อถืออยู่ที่อันดับ1ติด top 5 top chart top 10 อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากที่ได้มาทำที่นี่ แล้วก็โชคดีที่เราเลือกคุณหมอไม่ผิด
มันว้าวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าการใช้ฟิลเลอร์แล้วมันแบบว่าทำให้หน้าเราแบบว่ากลับมาเด็กมากขึ้นติดใจเลยค่ะแล้วหลังจาก1ปีเนี่ยเหมือนก็รู้สึกว่ามันเริ่มพองแล้ว ก็เลยอยากกลับมาให้ช่วยปรับรูปหน้าให้อีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะประทับใจหมอต้นมากเลยต้องกลับมาซ้ำรอบ2ค่ะ
ตอนนี้ฝ้ายรู้สึกว่ามันดีขึ้นมาก ดีขึ้นในที่นี้คือหน้าเราเด็กกว่าเดิม คือเมื่อก่อนหน้าแก่เลยอะพูดตรงๆ เพราะมันเป็นลักยิ้มอยู่ตรงนี้ แบ่งชั้นเลยอะค่ะ มันก็ดูหน้าแก่แล้วก็ไม่มั่นใจ จนมาตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะมากอะค่ะ เลือกคลินิกที่ดี เลือกหมอที่เก่งและอย่าเน้นราคาถูก ที่นี่ฝ้ายมั่นใจเลยว่ารักษาฟิลเลอร์หรือว่าฉีดฟิลเลอร์หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ฝ้ายให้เต็มร้อยเลยค่ะดีมาก